ขณะนี้เราอยู่ในบริเวณวัด ก็ลูกหลานก็สิเอาข้าวมาให้พ่อให้แม่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มีทั้งในทั้งในวัดในวัดก็มี แล้วก็ทั้งพู้นทั้งนอกวัดก็มีจุดไว้คือกัน หนึ่งสองสามโอ้หลายจุดคือกัน อันนี้เพิ่นก็มา
อ้าวลูกหลานอยู่ดีมีแฮง
อ่า
มาห่อข้าวห่อน้ำเด้อใหญ่
ก็เอิ้นพ่อแม่ผู้
ของข้าว
เฒ่าผู้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้วมารับ
ไปแหละให้มามาเอาน้ำกันกินน้ำกัน
อืม พุ่นน่ะเพิ่นถือกระตามาท่าแล้วน่ะ
เอาอันนั้นแน่
ในนี้ก็สิมีขนมข้าวต้ม
อ่าขนมข้าวต้มของหวานของหยังก็มีเด้อพ่อใหญ่เอ้ยเด้อเอาอันนั้นโอ้มันโหกเนาะ
อืม อืม
อ้าวปิ้งปูปิ้งปลา
อืม เอากับข้าวมาส่ง มีความเชื่อว่า เวลาตายไปเป็นมื้อนี้ที่เพิ่นเปิดโลกก็คือให้ ให้คนที่เสียไปแล้วมารับบุญ ผู้ใดที่เป็นผู้ที่ในอันนี้ก็ผู้ที่เป็นญาติพี่น้อง หรือว่าที่มีญาติก็สิมารับเอา
เออไม่อยากให้เดือดข้างนอก
บาดผู้ที่บ่มีญาติบาดนี้ก็สิอยู่ทางนอก
เออออกไปนอกกำแพง
อ่า ผู้ที่มีญาตินี่
อ้าวพ่อเอ้ยลูกหลานมาส่งเขาแหละ <coughs> เจ้ามาเอาเด้อพ่อเอ้ยโยมพบาลเพิ่นปล่อยเจ้ามาแหละเขาเจ้าอยู่ภพภูมิที่ดีเจ้าก็มารับเอาโลดพ่อเอ้ยให้หอดให้ถึงเด้อฝากแม่เจ้าธรณีไปหอดให้ถึงพ่อผู้ขาเด้อให้มารับเอาของกินของทานลูกเทศไทยมื้อนี้ผู้นอนตากพัดลมตายแล้วเสียงข่อย
ก็มีขนมข้าวต้มของหวาน
มีปี
น้ำเด้น้ำมา
เออน้ำน้ำ
น้ำ
ใช้อีกขวดหนึ่ง
เอาขวดเห็นขวดเดียว
สองเห็นขวดหนึ่งเออแม่เจ้าธรณีเป็นพยานเด้อผู้ขาเอาของมาทานมาถอดให้พอกินให้ฝากไปให้มันหอดในซ่อมซาเลิดเด้อของกินของอยากของหวานของข้าวของสมของหวานและลูกหลานอยู่ดี